เสียใจ แรกมาจีบฉันทุกวันเลยนี่ ก็คำไป โหละไทย ละนาเพราะว่าผู้ชาย เนี่ย เฮ้ย แสงจันทร์ สะท้อน สะท้อนก่อนสะท้อนก่อนสะท้อน ฮะอะไรไม่มีให้น้องได้หำให้ ไม่มีเหรอลูก ผู้บ่าวเมืองน้องคาย อายจึงลืมน้องได้ นัดกันปีนี้ จ้ะ มาแล้วมาแล้วกับแพ้บักแก้วบักน้อย อ๋อ สองช่องไหม กันแล้วบอกเขาไม่ได้ว่าอย่างนี้ เพราะว่ากาแฟกินกับบักละกับ สะท้อนให้น้องไปทำให้ผู้บ่าวเมืองน้องคาย อายจึงลืมน้องได้ นัดกันปีนี้ มาพอ บังไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้อายสังลืมไหลปล่อยให้น้องรอ เอาพรรษาเอ้ยเอามาจากไหนอะลูก ไหนไหนลูก หนูเอามาไหว้ยายที่ไหว้ยายที่ทำยังไงเนี่ยทำอย่างนี้นะไหว้แม่นะดู สาธุ สาธุแล้วก็มาให้ยายอย่างเงี้ย มาให้ยายอย่างเงี้ยมา เนี่ยคนละอันนะ คนละอันจ้านั่งลงนั่งลงนั่งลงยายจะพาทำนะ ไหว้คุณแม่ละ ไหว้แม่ขอให้พูดตามนะพูดตาม ขอให้ พูดตามลูก ขอให้ พูดก่อน พูดก่อนลูก โอ้ยคอยจะเอื้อหรอก ขอให้ คุณพ่อ คุณแม่ คุณแม่ ขอ โอ้ยเสือ จ้ะ นก นก เออ ยายสะอึก
มาลองกองกับกาแฟบ่ได้แต่
บ่ ลองกองบ่มีดอก อันนั้น เออ ละกำ ปอกแน่ ปอกไว้ได้หลายเนี่ย มันปอกยาก
มันปอกยาก
แซ่บแซ่บแม่ เขายำแม่ หวานนี่แม่
เจ้าบ่ยำ
บ่แล้ว เขา เดี๋ยวซื้อเป็นกล่องมาเลย
เออ มื้อเช้าไปกินมันก็แซ่บพ่อแม่ก็เลยฟ้าวกินข้าว กินข้าวแล้วก็เอาฟ้าวกินยา
อันที่ใช้ก็กินหลายเติบอยู่เช้า กินหมดเลยเราก็ตักให้